สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆกับตัว GunPla MG RX เจ็ดแปดสอง Gundam เวอร์ชันสามนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษก็คือ Solid Clear นะครับ แล้วก็จะเป็นงานจับฉลากของ Ichibankuji นะครับ รางวัล A นะฮะ ก็วางจำหน่ายช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนกันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มที่ส่วนหัวกันนะครับ ที่หน้าผากของมันนะฮะ part สีแดงอันนี้เนี่ยจะเป็น clear ใสสีแดงนะครับ โทนสีก็ออกแบบว่าสดๆเลย ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยสวยดีนะครับ แล้วก็ชอบด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมี part clear ใสอีกแบบหนึ่งก็คือแบบว่าสีขาวนะครับ แต่ว่าเอ่อแบบขุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นหัวกะโหลกด้านในของตัว RX เจ็ดแปด นะฮะ ส่วนจุดอื่นๆก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ก็จะมีตัดเส้นบ้างนะฮะ แล้วก็โครงเนี่ยผมทำเป็นสีเงินข้างในนะครับ อันนี้ลองลองทำดูนะฮะ ทำเป็นสีเงินดูนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> บอกเลยว่าเละครับ ส่วนหัวตัวนี้นะครับที่ผมประกอบมาก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ คือตรงหน้าผากของมันเนี่ย part ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายครับ สะกิดนิดเดียวก็อาจจะหลุดได้แล้วนะฮะ เนี่ยครับ หลุดง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเลยก็ดึงออกมาก็หลุดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันใส่เข้าไปได้ใหม่นะครับ ระวังอย่างเดียวคือหลุดแล้วอย่าทำหาย <laughs> โอเค ถัดมาเรามาดูที่ body กันนะครับ ก็จะเป็นโทนสีเดิมเลย ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสีออกเข้มๆนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ตรง cockpit ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฟ้าอ่อนๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างของมันตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ก็จะเป็น clear ใสสีแดงนะฮะ สวยงามมากนะฮะ อันนี้ แล้วก็ตรงช่องระบายความร้อน อันนี้ผมเรียกไม่ถูกนะ ก็จะเป็นสีเหลืองออกโทนส้มเล็กน้อยนะครับ ส่วนโครงอันนี้ผมทำเป็นสีเงินนะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าทำไม่สวย <laughs> นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ข้อเสียของตัว RX เจ็ดแปด เนี่ย ตัวเวอร์ชันสามเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็เจอมานะครับ ก็ที่ cockpit ของมันเนี่ย เวลาเปิด เปิดออกมาปุ๊บเนี่ย แล้วเวลาปิดเนี่ย บางทีมันจะปิดไม่สนิท แล้วก็หลุดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียของ RX เจ็ดแปด เวอร์ชันสาม เวอร์ชันสอง ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะ แต่ก็สามารถติดเข้าไปต่อเหมือนเดิมได้นะครับ ถัดมาครับมาดูที่กระโปรงกันบ้างนะครับ โทนสีหลักๆก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มี part clear ใสแต่ละจุดนะครับ แล้วก็แต่ละส่วนก็สามารถขยับได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ขยับได้ทุกจุดนะครับ แต่ข้อเสียก็อาจจะแบบว่าง่อยเล็กน้อยนะครับ แบบว่าหลวมนิดนึงนะฮะ ข้างหลังเนี่ยจะหลวมนิดนึงนะครับ ด้านข้างโอเคอยู่ ด้านหน้าโอเคนะครับ ถัดมาครับที่หัวไหล่นะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น clear ใสนะครับ ข้างบนด้วย clear ใสนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ มาดูแขนกันบ้างนะครับ โทนสีหลักๆเนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับ แล้วก็มี part clear ใสนะครับ อันนี้ก็ตัดเส้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงฝ่ามือตรงนี้เนี่ยตอนแรกมันเป็นโทนสีออกเอ่อเทาเงินนะครับ อันนี้ผมพ่นเป็นสีเงินเลยนะ แล้วก็ ด้านในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มันเป็น part clear ใสมานะครับ แต่อันเนี้ยผมทำเป็นสีออกเอ่อ clear ใสสีเหลืองนะครับ ซึ่งถ้าแปะสติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นสีทองแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้แปะเลยนะ จุดขยับนะครับก็เหมือนปกตินะครับ ก็สามารถขยับแขนได้สอง step นะครับนี่เลยนะฮะ ข้อมือก็หมุนได้ปกตินะครับ หมุนได้ปกติ สามร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนนิ้วก็ขยับได้ทุกนิ้วนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ตรงนิ้วของมันเนี่ย ช่วงที่เราเพิ่งแกะออกจากแผง runner เนี่ย ก็อยากให้ warm up นิดนึงนะครับ ตรงข้อต่อแต่ละจุด มันจะมีเอ่อยังไงอะสาม step นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดึงออกก่อน อ่ะนี่นะครับ ก็พยายาม warm up เล็กน้อยก่อนนะครับ มันสามารถปรับระดับได้นี่นะ ตรงข้อนิ้วนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยอ่ะปรับลงมานี่ฮะแบบนี้นะครับ งอได้ขนาดนี้ แล้วก็ข้อที่สองก็ช่วงตรงกลางนี่ฮะอ่ะตรงกลางนะครับ งอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือตรงปลายปลายโคนของมันเลยตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถงอลงมาได้นะ งอลงมาได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะแข็งนะครับ ก็ warm up นิดนึงก่อนนะครับ ค่อยๆปรับลงมานะ ถึงแม้ว่ามันจะหลุดเนี่ยอ่ะมันหลุดได้ แต่ก็ใส่เข้าไปได้นะเนี่ย ตรงปลายตรงนี้เนี่ยมันงอได้ แต่ว่ามันจะแข็งช่วงแรกนะครับ นี่อย่างเงี้ยเนี่ยฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บอ่า แล้วก็สามารถเอาไปใส่ที่เดิมได้นะ แต่ก็ระวังอย่าดึงเข้าออกบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันหลวม ถัดมามาดูขากันบ้างนะครับ ก็สีหลักๆจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ part clear ใสนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีทำสีตรงนี้นะครับ เป็น clear ใสสีเหลืองนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้สติกเกอร์สีทองแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำเป็นสี clear ใสสีแดงนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยอยากทำหลายจุดแต่กลัวเดี๋ยวยิ่งทำยิ่งเละก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่านะครับ ส่วนโครงในเนี่ยก็จะทำเป็นสีเงินนะครับ ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดูดีหรือเปล่านะ เพราะว่าอันเนี้ยคือผมลองดู เพราะว่าเห็นว่าเออเฮ้ยมันเป็น clear ใสนะครับ พอมันเป็น clear ใสก็เลยอยากทำโครงในสีสีเงินดูนะครับทำครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก เพราะว่าทำไม่เก่ง <laughs> โอเค มาดูจุดขยับกันบ้างนะครับ จุดขยับนะครับ ก็งอได้ปกตินะ อ่า นี่ฮะ งอได้ปกติเลยขนาดนี้นะครับ ข้อเท้านะครับก็ ลงมาได้ขนาดนี้นะครับ ข้อเท้าก็สามารถ โยกได้ระดับหนึ่งนะ โยกได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลายเท้าก็สามารถปัดขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับ ที่โล่นะครับก็จะเป็น part clear ใสสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็สะท้อนไปเห็นด้านหลังได้เลยนะครับ ที่ backpack นะครับทำเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีเคลียร์ใสสีแดงนะครับซึ่งตอนแรกมันเป็นสีธรรมดานะครับแล้วก็ไอพ่นนะครับไอพ่นตรงนี้เนี่ย อันนี้ทำเป็นสีเคลียร์ใสสีส้มนะครับซึ่งมองแล้วเนี่ยมันออกเป็นสีเหลืองซะมากกว่านะ ถัดมาครับดาบก็ให้มาคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่ part clear ใสตรงนี้เนี่ยครับที่ด้ามจับนะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับมันจะมีฟองอากาศด้านในด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมเคยอ่านเจอมาเขาบอกว่าเวลาอัด พลาสติกพวกนี้เนี่ยเวลาพวก part clear ใสเนี่ยนะบางทีเนี่ยเราจะเห็นฟองอากาศด้านในนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับถัดมาครับบาซูก้านะครับก็จะเป็น part clear ใสมานะครับส่วนจุดอื่นๆตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นสีเงินนะครับแล้วก็พ่นสีทองไปอีกเล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยไปเก็บนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับ beam rifle นะที่ด้ามจับจะเป็น part clear ใสนะครับแล้วก็จุดอื่นๆครับก็ทำเป็นสีเงินนะครับแล้วก็พ่นสีทองไปอีกเล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะเดี๋ยวค่อยไปเก็บนอกรอบต่อ สุดท้ายครับก็จะเป็น part นักบินนะอันนี้ก็จะเป็นอามูโรเลนะครับเป็นตัวใสนะ ถัดมาเดี๋ยวลองประกอบเข้าหุ่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมติดตั้งอาวุธทุกอย่างนะครับก็คือจะมี beam rifle นะครับ beam saber แล้วก็โล่ก็จะติดที่ด้านหลังนะครับส่วนบาซูก้าก็เก็บไปที่กระเป๋าหลังเช่นเดียวกันนะครับถามว่ายืนได้ไหมก็ยืนได้ครับแต่ก็หนักอยู่นะเพราะว่าตรง backpack ที่โล่กับตัวบาซูก้าเนี่ยมันทำให้ตัวหุ่นเนี่ยเอียงไปด้านหลังนะครับสามารถล้มได้นะสะกิดนิดเดียวก็ล้มได้ดูนะครับ นี่ฮะสะกิดนิดเดียวนะฮะล้มได้ถ้าใครไม่มี Action Base นะครับก็ระวังเรื่องของการวางตำแหน่งเท้าเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับพยายามปรับองศาให้มาด้านหน้าเล็กน้อยก็แล้วกันนะตอนนี้นะครับก็ติดตั้ง Action Base เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำท่า Action เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งพื้นฐานของ RX78 เวอร์ชันสาม ตัวนี้นะครับจุดขยับของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ยื่นแขนไปตรงๆเลยนะครับนี่นะฮะ แขนก็รับน้ำหนักของตัว beam rifle ได้นะครับไม่ตกลงมานะครับ ซึ่งคิดว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเล่น action ต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้ดีระดับหนึ่งอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนมาถือบาซูก้าแล้วก็โล่บ้างนะครับก็ถือได้ปกตินะครับนี่ฮะข้อมือก็จับได้แน่นเลยนะครับแล้วก็ที่ปลายของบาซูก้านะครับก็เอามาชนกับตัวหัวไหล่ของมันนะฮะก็สามารถวางตำแหน่งได้นะครับส่วนที่โล่นะครับก็มาดูที่ด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับที่โล่นะครับตรงแขนตรงนี้เนี่ยนะมันสามารถเอามาล็อกที่แขนได้นะครับแล้วก็ที่ด้ามจับนะครับก็เอามือมาช่วยประคองรับน้ำหนักได้ด้วยนะครับลองหยิบ RX78 เวอร์ชันสาม สีแดงแรงสามเท่าของท่านชามายืนเทียบกันนะครับซึ่งก็ สวยกันคนละแบบนะครับหล่อกันคนละสไตล์นะครับอย่างของท่านชาเนี่ยอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าโทนสีที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าแดงเลือดหมูแดงส้มแดงออกชมพูนิดนึงนะครับซึ่งโทนสีเนี่ยแยกมาได้ดีนะครับอันนี้ก็ประกอบดิบเหมือนกันนะครับส่วนของ Solid Clear อันนี้เนี่ยนะครับสีมันก็โอเคนะก็คือแบบเป็นเงาเงานิดนึงนะครับโดยเฉพาะสีแดงเนี่ยผมชอบมากเลยนะคือมันสะท้อนกับแสงได้เลยนะครับข้อดีนะครับก็เหมือนเดิมครับตัว RX เจ็ดแปด เนี่ยพื้นฐานมันสามารถจัดท่า action ได้โอเคอยู่แล้วนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็เหมือนเดิมครับตัว RX เจ็ดแปดสอง เวอร์ชันสาม ที่ผมเจอมาประจำก็คือเวลาเราเปิดช่อง cockpit นะครับ เปิดได้โอเคแต่เวลาเราปิดหรือเก็บเนี่ยนะครับมันจะติดขอบตรง body ของมันด้านข้างนะครับติดขอบของมันแล้วก็บางทีก็อาจจะหลุดออกมาได้ด้วยนะแล้วก็จุดอื่นๆนะครับเวลาขยับมากๆก็อาจจะมีไหล่หลุดบ้างนะครับแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นข้อเสียอะไรใหญ่โตนะครับ การประกอบนะครับก็ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ก็อาจจะมีบางจุดครับที่ทำให้หัวร้อนได้นะครับอย่างของ RX เจ็ดแปด ตัวนี้ก็คือแขนของมันนะครับช่วงที่ประกอบแขนนะครับก็คือ สี่ สาม นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราต้องใช้ part สองชิ้นเนี้ยนะครับแล้วก็ part ที่สองชิ้นเนี้ยมันจะไม่ได้ล็อกมากครับมันจะมีบางอันเนี่ยคือมันแบบว่าติดหลวมๆไว้ก่อนแล้วก็เอามาประกอบกันซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีพอเอามาประกอบตอน จะใส่ part ปิดเนี่ยนะมันจะแบบว่าหลุดบ้างนะครับไอ้ตรง part ที่ว่าหลวมๆเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดได้นะครับก็ค่อยๆประกอบไป แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับเวลาประกอบ RX เจ็ดแปด เนี่ยผมจะเป็นประจำเลยคือตอนที่ประกอบเจ้า Core Fighter นะครับก็คือช่วงอันเนี้ยหนึ่งเจ็ดนะครับเราจะต้องเอา part ที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ยมาเข้ากับตัวยานนะครับซึ่งมันจะเข้าไม่ค่อยตรงล็อกเนี่ยผมมาประจำเลยหัวร้อน <laughs> นะครับแต่ว่างานจับฉลากชิ้นนี้นะครับมันจะไม่มี Core Fighter มาให้เรานะครับก็คือ ชุดนี้รอดครับ <laughs> โอเคเรามาสรุปกันนะครับว่างาน Ichibankuji Master Grade Gundam RX เจ็ดแปดสอง เวอร์ชันสาม Solid Clear ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมโอเคเลยนะครับชอบนะเพราะว่ามันมี part เคลียร์ใสให้มาในบางจุดนะครับซึ่ง โอเคนะมีส่วนหัวบ้างส่วนตัวบ้างส่วนเอวบ้างนะครับแล้วก็โทนสีเนี่ยมันแบบว่าสดเลยไม่ทึบเกินไปนะก็ถือว่าชอบครับ สรุปง่ายๆนะครับก็หากใครที่เป็นแฟนกันดั้ม RX เจ็ดแปดสอง คุณปู่นะครับของมันต้องมีแน่นอนนะครับก็หาซื้อเก็บไว้ไม่เสียหายแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละตัวของ RX เจ็ดแปดสอง เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันสวยกันคนละแบบนะครับแล้วก็ความคลาสสิกก็มีมาทุกตัวทุกตัวนั่นแหละนะครับซึ่งมันสวยอยู่แล้วด้วยนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบพวกงานที่ว่าเป็น part clear ใสเนี่ยแนะนำว่าลองดูก่อนนะครับลองดูในที่นี้คือแบบว่าเออดูแล้วถูกใจเราหรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อเก็บไว้นะครับโอเคครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นงาน high grade ของ P Bandai สักตัวหนึ่งนะครับซึ่งลังเลอยู่ว่าจะประกอบตัวไหนดีนะครับโอเคนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย